ช่วงนี้ก็จะมีข่าวเรื่องน้ำประปาเค็มนะครับน้ำประปาเค็มเกิดอะไรขึ้นบ้างคือว่าส่วนนึงก็ว่าจะเป็นเรื่องธรรมชาติก็ได้ก็คือว่าพอน้ำแล้งนะครับถ้าปีไหนน้ำแล้งปริมาณน้ำที่ไหลลงมาจากแม่น้ำลำคลองที่ไหลลงมาออกทางปากน้ำเนี่ยก็จะค่อนข้างน้อยลงใช่ไหมครับแล้วมันทำให้น้ำทะเลซึ่งอยู่ทางด้านปากน้ำเนี่ยดันตัวขึ้นมาก็จะทำให้บรรดาโรงน้ำประปาต่างๆเนี่ยได้รับผลกระทบเพราะว่าการทำประปาจริงๆคือดึงน้ำขึ้นมาจากคลองประปาจากแหล่งน้ำต่างๆแล้วก็ผ่านกระบวนการกรองการเปลี่ยนสภาพใส่สารเคมีจนกระทั่งน้ำสะอาดบริสุทธิ์ความเค็มเนี่ยมันจะมาไม่ค่อยเท่ากันใช่บางช่วงเนี่ยแล้วเราจะเช็คจริงๆเนี่ยเราสามารถเช็คได้ว่าคืนนี้บางทีปริมาณน้ำอาจจะเยอะหน่อยน้ำประปาก็เค็มน้อยหน่อยแล้วก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับอีกทางหนึ่งก็คือเรื่องของ อาร์ โอ นะครับกระบวนการที่เราจะสามารถช่วยให้น้ำประปาของเราเนี่ยเค็มน้อยลงได้เนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการทำ reverse osmosis ครับฉะนั้นบรรดาพวกเกลือแร่ธาตุต่างๆเนี่ยโดนตรึงไว้หมดเลยนะครับหรือแม้กระทั่งเชื้อจุลินทรีย์เขาว่ามันก็ตรึงไว้ได้นะครับจากที่แผ่นกรองแล้วมันก็จะมีการเอาน้ำอีกอีกชุดนึงเนี่ยล้างทิ้งไปนะครับฉะนั้นน้ำที่ออกมาจากเครื่อง อาร์ โอ เนี่ยจะเรียกได้ว่าเหมือนน้ำบริสุทธิ์จริงๆนะครับคือไม่มีเกลือแร่รสชาติก็จะไม่มีลักษณะว่าเค็มอย่างที่ว่านะฉะนั้นถ้าสนใจก็ใช้ได้นะครับข้อเสียคือมันต้องทิ้งน้ำเยอะมากถึงวันนี้น้ำประปามันอาจจะมีรสชาติกร่อยบ้างเค็มบ้างก็ได้เราเน้นมาอาบน้ำมาใช้ทั่วๆไปถ้าเอาไปบริโภคก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดท่านเป็นคนที่มีปัญหาสุขภาพอยู่นะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นโรคไตแล้วก็โรคความดันโลหิตร่างกายท่านเนี่ยจะค่อนข้างมีความเซนซิทีฟต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับเกลือแร่ในร่างกายถ้าเกลือแร่ในร่างกายไม่สมดุลขึ้นมาก็จะมีปัญหาได้อาจจะทำให้เกิดภาวะไตวายได้หรือว่าความดันสูงได้ถ้าเกิดเกลือแร่มากเกินไปมันมีคำแนะนำเมื่อปีที่แล้วด้วยบอกว่าถ้าเค็มก็ไปต้มสิต้มก็กลับมากินได้ฉะนั้นถ้าเกิดบ้านใครมีปัญหาเรื่องน้ำประปาเค็มแล้วก็ก็เชื่อเอาไปต้มอันนั้นไม่ถูกต้องนะครับถ้าเราเอาน้ำไปต้มจะเกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่าการระเหยทำให้ปริมาณของน้ำลดลงแต่ไม่ใช่ทำให้ความเค็มที่เกิดจากตะกอนของเกลือนั้นระเหยไปด้วยมันจะกลายเป็นว่าน้ำมีอัตราส่วนของเกลือมากขึ้นเข้มข้นขึ้น น้ำก็จะยิ่งเค็มขึ้นนั่นเองยิ่งเป็นอันตรายกว่าเดิมนะครับอย่าไปเชื่อเรื่องที่บอกว่าให้ไปแก้ปัญหาโดยการต้มน้ำนะครับ